เอาว้าว
เอานี่ดีกว่า
เท้าไก่จ้า
รองเท้ากับตีนก็ตีนไปเลย
สุภาพหน่อยสิ
เออเนาะ
Na, ist nicht so scharf. Ne?
Nicht so scharf.
เท้าไก่
Das geht schon.
จ้าวันนี้มาทานทานข้าวที่
Ja, ja, ja.
Bulafingen นะคะ Bulafingen อานิวเปิดหม้อ โอ้ยมีเพื่อนอยู่ Bulafingen ด้วย
ใช่ใครก็เอาเราไปใกล้แล้ว
ก็มีจานลึกจานก้นลึกอะ
อืม
เปิดเปิดดู
ไทย immer viel essen
นายใกล้โคตรโลก
Verboten.
Ah, schade. Nicht richtig erwischt.
อ่ะ อ่ะ นิวเป็นนางเอกช่องหน่อย
วันนี้มากินขนมจีนบ้านน้องวุ้นน้องวุ้นพามากินชวนมากินขนมจีนนะคะ
ขอบคุณนะคะ น้องวุ้น
ดูนี่มีผักสดๆเลยผักสดๆโอ้ยนิวอิจฉา
น้องนิวญาติเยอะ
ฉันอิจฉาเหมือนกัน
เธอต้อง
เอ๊ะเราโทรไปเลยไหม
Abnehmen.
Ja, ja, die müssen groß und stark werden.
แล้วมันวางให้เอาไปให้พี่เอาเอานี้ก่อน
อาหารพร้อมเสิร์ฟจ้ะ มามาวันนี้วันนี้ต้องให้น้องแอร์เสิร์ฟบ้างแล้ว อาหารพร้อมเสิร์ฟ
Hey, kann ich das Ding wegtun?
Ja, ich glaube, tun wir mal weg.
Das?
Ich auch einmal gemacht und nie wieder.
Ich glaube, jeder muss sowas kaufen. Meine Eltern auch. Besuch.
Mhm. Ich, wie du, ne? Besuch, ja. Aber ich darf
Ich bin nicht drin.